สวัสดีครับเราผู้เชิญทุกท่าน วันนี้เราจะมาผจญภัยพิธีการกับคลิปสปอยในเรื่องเกิดมาทั้งทีก็เป็นสลามไปซะและตอนที่ 11 ถึงตอนที่ 12 รับรองความมันรับประกันความสนุกอย่ามัวรอช้ากดไลค์กดดาวกดติดตามป่ะเราไปกินทุกอย่างที่ขวางหน้ากันเลย ผ่านมาหลายวันหมู่บ้านเริ่มพัฒนากลายเป็นเมือง มีหนำซ้ำน้องหัวชมพูแกยังมาเผยแพร่เสื้อผ้าแบบใหม่นี่คือกิโมโน ซึ่งไอ้ผ้าที่ใช้เนี่ยมันเป็นลังไหมของเฮลมอสมีรูเวทมนต์ปนอยู่แล้วก็มีความทนทานเยอะมากแม้สุดยอดไปเลยนี่เมืองเราสามารถทอผ้าไหมได้แล้วอย่างนั้นหรอทุกคนก็ทักทายปกติเลยครับมีแต่พี่เมงคนเดียวที่พยักหน้าอื้ออย่างเดียวโอ้ยนี่แกยังไม่พูดอีกเหรอโอ้โหน้องแกเห็นก็วิ่งมากอดอุ้ยนุ่มนิ่มจังน่ารักที่สุดเลยด้วยครับที่น้องแกเนี่ยเย็บผ้าเป็นพี่ริมุโรก็เลยมอบหมายให้น้องแกเนี่ยจัดการเรื่องเสื้อผ้าคนในเมืองและดูเหมือนว่าเจชิออนหรือเจ๊หัวม่วงคนนี้เนี่ยจะทำหน้าที่เป็นเลขาแหมดูๆแล้วก็เหมาะเหมือนกันนะเนี่ยตอนแรกผมก็คิดว่าทั้งสองคนเนี่ยรักกันดีจนกระทั่งมาเห็นทั้งสองคนจะแย่งริมุรุนี่แหละโอ้โหรังสีอำมหิตเชียนี่ฉันดูแลท่านริมุรุจะดีกว่านะคะไม่หรอกจ้าหน้าที่ดูแลท่านริมุรุเนี่ยเป็นหน้าที่ของเลขานะ เถียงกันมันก็ไม่ว่าหรอกแต่หันมาให้ฉันเลือกอย่างนั้นหรอโอ้ยชิบหายฉันเลือกยังไงดีวะเนี่ย ปกติเธอก็มีงานทอผ้าไม่ใช่เหรอแต่ถ้าเกิดเธอมีเวลาว่างเนี่ยฉันก็ฝากด้วยละกันนะใช่แล้วฉันรบกวนเธอด้วยนะว่าแต่ฉันจะรบกวนเธอทำอะไรกันแน่วะเนี่ยโอเคคุยกันพอใจแล้วใช่ไหมงั้นไปกันได้แล้วค่ะถ้าริมูรุโอ้โหม้วนเป็นผ้าเลยหลังจากพี่ริมูรุแกได้ร่างกายมนุษย์มาแล้วเนี่ยพี่แกก็ร่วมทานอาหารเยอะขึ้นเห็นว่าวันนี้ชิออนจะทำอาหารเองด้วยนี่นา ด้วยความอัธยาศัยดีพี่ริมูรุแกก็เลยชวนทั้ง3คนให้มากินด้วยกันเอ๊ะแปลกใจทำไมทั้ง3ตัวนี้มันถึงไม่กินข้าวกับฉันกันนะแปลกจริงๆเลยเอ๊ะชิออนก็ดูเก่งนี่นะหรือว่าทำอาหารไม่เป็นกันนะโอ้โหอย่างนี้เรียกว่าอาหารเหรอโอ้โหไม่ได้มารู้ที่ท้องร้องจอๆเลยครับตอนแรกที่บอกไม่หิวหิวสินะแต่คงกินนี่ไม่ได้สินะแกอย่ามาแกล้งทำเป็นดื่มชาไม่สนใจฉันนะโว้ยเอาไอ้ปูนี่มันกบบรรยากาศตัวเองหายไปหมดเลยแป้งหนีไปหมดเลยโอ้โหนั่นมันระฆังช่วยชีวิตตัวประกอบ2ตัวนี่หว่าแต่จะหาทางออกยังไงดีวะจะต้องกินจริงๆหรอถึงหน้าตาไม่ดีแต่คงจะอร่อยสินะกินไปก็คงไม่จะอะไรวะภาพหลอนเหรอใช่แล้วค่ะที่เป็นปรากฏการณ์ภาพเสมือนค่ะการเห็นจุด3จุดอาจจะดูเหมือนหน้าตานะคะแต่ไม่ใช่ค่ะเรื่องแบบนี้เธอไม่ต้องอธิบายก็ได้นะแต่ดูยังไงมันก็ไม่ใช่ภาพเหมือนนี่มหาปราชญ์ช่วยฉันด้วยขอร้องรับทราบค่ะเพียงแค่หลับตาและยื่นช้อนไปทางขวาก็สามารถช่วยชีวิตได้แล้วค่ะมันหมายความว่ายังไงวะแต่ช่างมันทำไปก่อนแล้วกัน นี่ชิออนถ้าหลังจากที่จะทำอาหารเนี่ยต้องได้รับอนุญาตจากเบดิมารุก่อนนะในความหมายรวมๆก็คือเวลาทำอาหารออกมาแล้วต้องให้เบดิมารุชิมก่อนนั่นเองลาก่อนนะบางอาจดีฉัน <laughs> และในฉากนี้เราก็ได้เสียก๊อปตักไปหยอกหยอกไม่ใช่และตอนนี้นะครับกาบิมารุลิซาร์ดแมนได้รับความช่วยเหลือจากหมู่บ้านข้างๆได้เป็นอย่างดีแต่ไม่ใช่เกิดจากพลังของกาบิมารุครับคือพวกกอบบินเนี่ยเขากลัวพวกออกจะมาบุกครับก็เลยยอมจำนนด้วยตัวเองและตอนนี้นะครับกาบิมารุนี่ก็สามารถรวบรวมคนมาช่วยเหลือได้ประมาณ 7,000 ตัวไอ้ลูกน้องนี่ก็อวยใหญ่เลยครับไอ้กาบิมารุแม่งก็เสือกเชื่อซะด้วยแล้วมันก็มั่นหน้าไปเองโอ้ my god ฮ่าแล้วมีหมู่บ้านไหนอีกอย่างนั้นเหรออันนี้จริงก็เหลืออีกที่หนึ่งนะครับแต่คนจากหมู่บ้านนั้นพูดอะไรแปลกๆคือเป็นหมู่บ้านที่กอบบินควบคุมหมาป่าเขี้ยวนะครับเฮ้ยมันจะเป็นไปได้ยังไงกันล่ะนั่นน่ะไม่นำซ้ำนะครับยังมีผู้นำเป็นสลามด้วยแม้ถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นจริงๆถ้าเกิดฉันสามารถคุมสลามตัวนั้นได้ก็สามารถคุมหมาป่าเขี้ยวแล้วก็สามารถคุมกอบลินได้สินะ <laughs> อ่ะไม่พอครับไอ้สามตัวนี้ก็อวยอีกแล้วแผนดีจริงๆเลยในเวลาต่อมาตาลุงช่างตีเหล็กกับตาลุงโอเกอร์เนี่ยกำลังคุยกันเรื่องการตีดาบดูเหมือนคุโรเบะกับไคจินจะเข้ากันได้ดีจะไม่ดีได้ไงแม่งนั่งคุยกันมา 2-3 ชั่วโมงแล้วยังไม่หยุดคุยกันเลยยังไม่น่าหันมาบอกว่าการตีเหล็กนี่มันน่าสนใจอะไรวะนั่งฟังตั้งนานไม่เข้าใจสักอย่างโอ้โชคดีไปอย่างนั้นก็มีคนพาออกจากที่นี่แล้วมาพอดีเลยและข่าวที่รีเกิดมาบอกนั่นก็คือผู้ส่งสารจากลิซาร์ดแมนนั้นมาหากำลังจะออกไปแต่ก็มีบักสามหน่อตัวนี้จะตามไปด้วยเพราะเป็นห่วง เอ๊ะว่าแต่ผู้ส่งสารมันตัวไหนกันล่ะเนี่ย เปิดตัวยิ่งใหญ่ดูนะแต่ออร่าตัวประกอบแม่งออกอย่างเด่นชัดข้าคือลิซาร์ดแมนกาบิรุข้าจะอนุญาตให้พวกเจ้านั้นเป็นบริวารของข้าได้จงเป็นเกียรติซะเถอะพูดอะไรของแม่งวะไอ้ลูกน้องแม่งก็อวยใหญ่ครับว่าไอ้กาบิรุเนี่ยจะเป็นผู้นำลิซาร์ดแมนคนต่อไปในอนาคตฟังริมูรุพี่แกก็อึ้งนี่ครับไอเนี่ยนะพูดเรื่องอะไรวะเดี๋ยวก็ให้เป็นบริวารเดี๋ยวก็ให้เป็นเกียรติแหมพูดไม่เข้าท่าเดี๋ยวหน้าไม่เข้าที่อีกสักรอบหรอกแต่ก่อนอื่นเลยจีออนเธอจะรัดแน่นเกินไปแล้ว เอาว่าแต่ท่านแกไม่รู้ใช่ไหมครับไอ้เรื่องที่ใช่เป็นบริวารเนี่ยหมายความว่ายังไงหรอแม่อย่าทำเป็นไม่รู้พวกนายไม่ได้ยินข่าวเรื่องออกที่มันจะบุกโจมตีป่าอย่างนั้นเลยพวกนายเนาะเป็นบริวารของข้าซะดีๆข้ากาบิรุผู้นี้จะปกป้องพวกเจ้าที่อ่อนแอจากการทำลายล้างจากหมู่ออกเอง <laughs> ก่อนจะพูดว่าอ่อนแอดูกรามซะก่อนแน่นขนาดนี้ที่นี่แบบมีกอบบินเลยอะไม่น่าจะผิดนะครับที่นี่แหละหมู่บ้านกอบบินอะเอ๊จะว่าไปแล้วถ้าเกิดพวกออกบุกเข้ามาการร่วมมือกับลิซาร์ดแมนนี่ก็เป็นหนทางหนึ่งกันนะเนี่ยไม่รู้จะร่วมมือดีไหมดูจากสภาพแล้วไม่น่ารอดสิ่งที่กลัวนั้นไม่ใช่ศัตรูที่ร้ายกาจแต่หากเป็นมิตรที่ไร้น้ำยาเอาละได้ข่าวว่าที่นี่มีหมาป่าเขี้ยวอยู่ด้วยไปเรียกมาสิเดี๋ยวจะเลื่อนยศให้ยิ่งฟังยิ่งขึ้นเลยไม่ใช่ริมูรุนะครับชิออนเนี่ยขึ้นเลยบีดซะแบบโอ้โหแบนอยู่แล้วข้าขอค่ายหมอนี่ได้หรือเปล่าครับได้สิไม่ใช่ไม่ได้เว้ยไม่ได้ ไอ้เรื่องที่ฝึกหมาป่าเขี้ยวจนสำเร็จเนี่ยมันเพราะฉันเองอะ สลามอย่างนั้นเลยอย่ามาล้อเล่นนะไม่เชื่อใช่ไหมสงสัยต้องโชว์ให้ดูซะหน่อยเอาลังกาดูเหมือนเขาจะมีเรื่องจะคุยกับนายนะลองฟังซะหน่อยละกันอันนี้ที่ผ่านมาที่เห็นลังกาตัวแค่นั้นนี่ไม่ใช่อะไรครับอันนี้คือไหนที่แท้จริงอะโคตรใหญ่ถ้ารีบรู้สั่งมาและมีอะไรก็รีบพูดมากิ้งก่านั่นก็จะเป็นหัวหน้าเผ่าของหมาป่าสินนะแม้เขาได้ดูเงางามและตาดูเฉียบแหลมช่างน่าเกรงกลัวยิ่งนักแต่กลับมีเจ้านายเป็นสลามช่างน่าผิดหวังจริงๆได้ยินละขึ้นยังฮะอะไรการไม่รู้ไม่ก็ยังพามไม่หยุดครับพามไม่เลิกมีหนำซ้ำยังมาเรียกเลยไม่รู้ว่าชั้นต่ำอีกและจะสการไอ้ลูกน้องพวกนี้แม่งก็กลับมาอวยอีกแล้วอวยไม่หยุด ดูถูกลิมารู้ไว้เยอะจัดสงสัยหมอนี่จะไม่รอดแต่ถ้าว่ากอบตาที่คิดว่าตายเพราะยาพิษไม่ใช่ที่ตายเพราะอาหารชิออนเนี่ยกลับมาโอ้โหยังมีชีวิตอยู่อีกเหรอเนี่ยแล้วระบบก็แจ้งเตือนครับว่ากอบตาเนี่ยได้ skill ต้านพิษจากการกินอาหารชิออนเข้าไปโอ้โหสุดยอดยังคุยไม่ทันเสร็จไอ้กอบตาก็โดนจับให้ไปสู้กับลิซาร์ดแมนเอาแล้วนี่มันเรื่องอะไรกันวะลังกาพี่แกใจเย็นอยู่ครับแล้วก๊อปตามาสู้แทนบอกว่าถ้าเกิดชนะก๊อปตาได้จะพิจารณาคำที่พูดกาบิรู้นี่แม่งไม่หยุดพูดซะดีครับนี่ก๊อปตาจัดการซิไม่ต้องเกรงใจนะถ้าชนะเดี๋ยวให้คุโรเบะสร้างอาวุธเฉพาะตัวให้เลยตอนแรกพี่แกก็ดีใจอยู่หรอกครับแต่พอบอกว่าถ้าเกิดแพ้เนี่ยจะได้กินอาหารชิออนอีกพี่แกคึกขึ้นเลยและนี่มันหมายความว่ายังไงกันคะทำไมได้ยินและอารมณ์เสียจริงๆเลยและแล้วการต่อสู้ระหว่างกาบิรุกับก๊อปตาได้เริ่มต้นขึ้นแม้ลิซาร์ดแมนจะเป็นลูกหลานของมังกรผู้ยิ่งใหญ่จะไปแพ้ฮอบกอบลินได้ยังไงกันพูดมากปากเหม็นเปิดก่อนได้เปรียบเว้ย ผลมันก็เห็นอยู่แล้วและผู้ชนะคือกอบตะไม่รู้ว่ากอฟตาเก่งหรือฝ่ายนู้นกระจอกกันโอ้โหล้มง่ายเหลือเกินทุกคนก็ชื่นชมกอฟตาแหละครับดูเหมือนกอฟตาจะพัฒนาฝีมือไปไกลระดับหนึ่งต้านพิษจากอาหารชิออนก็ได้แถมต่อสู้เก่งนี่ไอหมอนี่เป็นอิสระจริงๆเหรอเนี่ยว่าแต่ทุกคนรู้อยู่แล้วแหละว่ากอฟตาจะชนะตอนแรกก็นึกว่าทุกคนวางแผนว่ากอฟตาจะแพ้แล้วจะไปหาเรื่องลิซาร์ดแมนแต่ยังไงก็ช่างเฮ้ยชนะก็ชนะแล้วถือว่าอยู่ในแผนของฉันละกันส่วนพวกนายฉันขอปฏิเสธเรื่องการเป็นบริวารละกันนะแต่ถ้าเกิดจะปรึกษาเรื่องการจัดการออกแล้วก็ฉันจะรับฟังไว้ละกันแล้วก็พาไอ้นี่กลับไปด้วยเหมือนจะแค้นครับแต่ก็จากไปแต่โดยดีโอ้โหสภาพแต่ละคนทั้งลูกน้องและเจ้านายไม่ไหวเลยจริงๆทางด้านของฝ่ายออกเองก็กำลังจะคลืบคลานเข้ามาสู่ป่าจูราได้มากยิ่งขึ้นและมีจำนวนออกทั้งหมด 200,000 ตัวและดูจากแผนที่เนี่ยดูเหมือนพวกออกจะไปที่ราบลุ่มแม่น้ำก่อนหรือว่าไปที่อยู่ของลิซาร์ดแมนแต่ที่สังเกตมาเนี่ยพวกออกเป็นพวกที่ไม่ค่อยมีสติปัญญาทำแผนพวกนี้ไม่ได้หรอกดูเหมือนจะมีคนอยู่เบื้องหลังนั่นก็คงหมายถึงจอมมารสินะถึงแม้จะยังไม่มีหลักฐานแต่จะเป็นจอมมารเกลมุดหรือว่าอาจจะเป็นเลออนก็ได้และกระผมก็คิดว่าเป็นไปได้ว่าทุกอย่างเนี่ยจะมีผลมาจากออกลอร์ดด้วยเช่นกันและดูเหมือนจะมีคนติดต่อมาทางผ่านร่างแยกของพี่มืดมนนะครับว่าอยากจะขอเจรจาให้ช่วยเรื่องออกซะหน่อยอ๋อเหรอแต่ถ้าเกิดเป็นกาบิรูเดี๋ยวพอแล้วนะไม่อยากจะคุยกับมันนะแต่หากว่าแต่ไม่ใช่กาบิรูครับแต่นั่นคือดรายแอดโอ้อย่าบอกนะนั่นคือภูตสาวต้นไม้ที่เจอในเกมบ่อยๆโอ้โอเคได้เธอเข้ามาเลย และดรายเอ็ดตนนี้ก็มีชื่อว่าดรายแอดนามว่าเทรนี่และดูเหมือนอาเจเทรนี่เนี่ยก็มีเรื่องจะขอร้องริมูรูครับให้ปราบออกลอดให้หน่อยเป็นเรื่องที่น่าแปลกจริงๆที่อยู่ดรายแอดเทรนี่ก็โผล่มาและขอให้สลามนั้นไปช่วยปราบออกลอดอันที่จริงถ้าก่อนหน้านี้หมู่บ้านโอเกอร์ยังอยู่ก็คงไปที่หมู่บ้านโอเกอร์ก่อนแต่ว่าก็ไม่สามารถเมินตัวตนของพี่ริมูรูแกได้ก็เล่นเด่นซะขนาดนี้แล้วมันแค่ดรายแอดอย่างเดียวก็ไม่สามารถต้านทานออกลอดได้ก็ต้องหาความช่วยเหลือและดูเหมือนจะได้พูดคุยกันเรื่องออกลอดเนี่ยดูเหมือนจะเป็นเรื่องจริงงั้นฉันขอคิดดูก่อนนะเพราะการส่งลูกน้องไปต่อสู้เนี่ยคงไม่ใช่อะไรที่ดีเท่าไหร่ยังไงก็ตามฉันก็เป็นผู้นำของที่นี่แต่มีสิ่งหนึ่งที่น่าตกใจมากนั่นคือเหล่าออกนั้นกินกันเองเพื่อเป็นเสบียงในการเดินทางและนี่คือเหตุผลว่าทำไมเผ่าออกถึงไม่มีปัญหาเรื่องเสบียงทั้งที่มีจำนวนตั้ง 200,000 ตัวและสาเหตุก็มาจาก unique skill ผู้หิวกระหายที่ติดตัวมาจากออกลอดที่ทำให้เหล่าออกที่อยู่ใต้อานัตนั้นกินกันเองเพื่อเพิ่มพลังและผลข้างเคียงของ unique skill ผู้หิวกระหายนั่นคือทำให้หิวแบบไม่มีที่สิ้นสุดและการเดินทางเพื่อรุกรานของเหล่าออกนั้นก็เพื่อเติมเต็มความหิวกระหายนั้นเป้าหมายของออกลอดนั้นไม่ใช่การล้มล้างพวกโอเกอร์หรือว่าลิซาร์ดแมนแต่นั่นคือการชิงพลังมาแม้งั้นหมายความว่าหมู่บ้านของพวกเราคงไม่ปลอดภัยสินะจะว่าอย่างนั้นก็ไม่ถูกนะครับก็หมู่บ้านเราเนี่ยมีสลามที่แข็งแกร่งอยู่ยังไงล่ะเอ๊ะหมู่บ้านเรามีอะไรอย่างนั้นด้วยเหรอ และเรื่องหนึ่งที่เราได้รู้แน่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นหาได้เป็นฝีมือของจอมมารไม่แต่เป็นหนึ่งในฝีมือของเหล่าบริวารของจอมมารนั่นเองเอาละครับแล้วก็เจเทรนี่เนี่ยก็เลยมอบหมายภารกิจให้ริมูรูนั้นไปจัดการกับออกลอดหากท่านรับพรมาจากมังกรวายุเวลโดราปกครองหมาป่าเขี้ยวและให้ที่พักพิงแก่คีจินนั่นฝีมือคงไม่ด้อยกว่าออกลอดอยู่แล้วล่ะค่ะ ยิ่งพูดยิ่งกดดันมหาปราชญ์เราเชื่อได้หรือเปล่าอะเชื่อได้อยู่แล้วค่ะเพราะว่าไดแอดเป็นผู้คุมป่าที่ใหญ่ที่สุด ว่าก็เป็นผู้ที่มอบทัณฑ์สวรรค์ให้กับผู้ที่ละเมิดกฎและทำเรื่องชั่วร้ายต่อป่าทัณฑ์สวรรค์เลยเหรอหรือไม่รู้พี่เก๋ไม่ได้ตอบครับชิออนได้ยินอย่างก็บอกเลยว่าไม่ด้อยกว่าอยู่แล้วตกลงค่ะอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวก่อนจะบ้าแล้วใช่ไม่ได้ตกลงอะไรเลยนี่ต้องไปบวกกับออก200,000ตัวจริงๆเหรอเฮ้ยเชื่อไม่ได้นะเพราะเป็นพระเอกแท้ๆเลยเอาละทุกคนเตรียมตัวไว้ดีฉันจะรับเรื่องนี้เอาไว้นะทุกคนไม่มีข้อกังขาครับถ้าเกิดหัวหน้าบอกให้ลุยทุกคนก็พร้อมจะลุยพูดสดิบดีเลยถ้าแพ้ขึ้นมาจะทำยังไงดีวะเนี่ยเรื่องที่ต้องต่อสู้กับออก200,000ตัวนั้นต้องปรึกษาร่วมกันกับลิซาร์ดแมนแต่ดูสภาพผู้สงสารสิน่าสงสารมากกว่าผู้สงสารอีกงงไหมงงไหมผมก็งงเป็นอย่างนั้นพอหนุ่มมืดมนพี่แกขอเสนอตัวไปคุยกับผู้นำลิซาร์ดแมนให้และดูเหมือนพี่แกจะมั่นใจมากหล่อตายพวกคุณและศึกต่อสู้นั้นน่าจะเริ่มที่ราบลุ่มแม่น้ำลิซาร์ดแมนเป็นแน่แท้ทุกคนเตรียมตัวเตรียมใจไว้ด้วยล่ะแล้วฝากด้วยนะโซเอนี่เรียกพ่อหนุ่มมืดมนจะลืมชื่อไปแล้วนะเนี่ย ดูเหมือนลูกน้องจะรักมากแค่ตื่นตาตื่นมาลูกน้องก็วิ่งมากอดเชียพอหายเมาติงก็นึกขึ้นได้ว่าตัวเองนั้นแพ้กับฮอบกอบลินนึกว่าพี่แกจะรู้ตัวครับแต่ไม่ใช่พี่แกเข้าใจว่าโดนหลอกคิดว่าคนที่เอาชนะพี่แกได้นั่นคือผู้นำเผ่านั่นมันก๊อบตะนะเว้ยตัวประกอบหมายเลขหนึ่งของเรื่องโอ้ my god ดูเหมือนพี่แกก็ยังมั่นหน้ามั่นโหนกคิดว่าตัวเองเก่งเกินไปอยู่นะครับผมลูกน้องก็อวยอวยจริงๆอวยเก่งชิบหายอวยจะไม่ดูว่ามีตัวอะไรมาอยู่ในแก๊งใครวะและตัวตลกตัวนี้มีนามว่าลาปรัสเป็นผู้ส่งสารของเกลมุดพี่แกก็ฝากสารมาจากท่านเกลมุดนะครับว่าท่านเกลมุดเนี่ยฝากมาเตือนว่าที่จริงแล้วมีออกลอดอยู่จริงๆงานเนี่ยจะยากเกินไปสำหรับท่านพ่อของคุณเพราะว่าท่านอายุก็เยอะแล้วง่ายๆครับพี่แกเนี่ยก็มายุแยงให้กาบิลูเนี่ยก่อการปฏิวัติเพื่อขึ้นเป็นผู้นำลิซาร์ดซึ่งความหมายจริงๆแล้วก็คือถ้าเกิดลิซาร์ดแมนมีผู้นำโง่ทุกอย่างก็จบเอ๊ะเหตุการณ์มันคุ้นๆนะโอ้แต่ช่างมันเถอะให้กาบิรูพี่แกก็หูเบาครับจะกลับไปก่อการปฏิวัติเดี๋ยวนี้เลยอันที่จริงก็ว่าพี่แกไม่ได้นะครับเพราะพี่แกก็ยังเด็กประสบการณ์ก็ยังน้อย อุ้ยสู้ๆนะกาบิรุคุงในเวลาเดียวกันตอนนี้เผ่าออกก็เดินทางมาถึงที่ราบลุ่มแม่น้ำแล้วท่านคาราจะทำยังไงดีตอนนี้เนี่ยเผ่าออกกำลังจะใกล้เข้ามาแล้วในขณะที่ผู้นำของลิซาร์ดแมนกำลังเครียดอยู่นั้นและแล้วการปรากฏตัวของโซเอก็ได้มาถึงก็ไม่รู้ว่าโซเอพี่แกมายังไงนะครับผมตอนนี้ลิซาร์ดแมนเขาระแวงกันไปหมดแล้วพี่โซเอแกเดินเข้ามาอย่างเท่บอกว่าผู้ส่งสารผู้นำของข้าคือริมูรุเทมเพสจะมาขอเข้าร่วมเป็นพันธมิตรกับลิซาร์ดแมนและได้รับการไหว้วานโดยตรงจากไดรแอดให้มาช่วยกำจัดออกลอดและแน่นอนออกลอดนั้นมีอยู่จริงหวังว่าท่านจะเข้าใจความหมายคิดดูให้ดีแล้วกันพี่จิงเหลนตัวประกอบหมายเลขหนึ่งก็ปากแซบขึ้นมาครับนี่ไม่รู้อะไรไม่เห็นเคยได้ยินชื่อเลยถ้าจะมาขอให้ช่วยดีๆก็บอกมาเถอะโอ้ไอเผ่าสไลแมนเดอร์นี่แม่งปากแซบทุกคนเลยไงวะเนี่ยแต่ก่อนพี่จิงเหลนตัวประกอบจะพูดอะไรเยอะนะครับผู้นำแกก็ได้ห้ามไว้หุบปากไปก่อนจะฟังพี่แกก็ห้าวครับจะหาเรื่องให้ได้พี่โซเอก็เลยต้องขู่ซะหน่อยพี่แกเกือบตายเลยครับแต่ผู้นำลิซาร์ดแมนมาขอไว้ซะก่อนดีนะผู้นำลิซาร์ดแมนต้องขอไว้ไม่งั้นนี่คอขาดไปแล้วจากที่ดูแล้วเนี่ยนายคงจะเป็นโอเกอร์สินะเมื่อก่อนใช่ตอนนี้ไม่ข้าได้รับการตั้งชื่อมาจากท่านผู้นำและตอนนี้ข้ามีชื่อว่าโซเอและเป็นคิจินพี่แกก็ยอมรับแต่โดยดีครับและแต่มีข้อแม้อยู่หนึ่งข้อแน่คือต้องได้พบหน้ากับริมูรุเทมเพสที่เป็นผู้นำได้เลยไงอีก7 วันเดี๋ยวเรามาเจอกันแต่ก่อนหน้านั้นห้ามประกาศสงครามก่อนเป็นอันขาดดูเหมือนการเจรจาจะผ่านไปได้ด้วยดีฮะ ผู้นำ Lizardman ก็ต้องปลุกใจลูกน้องซะหน่อย เอาล่ะทุกคนฟังให้ดี Orc Lord นั้นอยู่อีกไม่ไกลจากที่นี่ แต่ได้เกรงกลัวไปเพราะว่ากำลังเสริมจะมาในอีก 7 วัน ก่อนหน้านั้นห้ามใครทำอะไรเพื่อประกาศสงครามเป็นอันขาด เพราะการตายให้กับออกนั้นเท่ากับการเพิ่มพลังให้กับมันเช่นเดียวกัน และเมื่อกำลังเสริมมาถึงเราจะเปลี่ยนแนวตั้งรับเป็นโจมตีทันที จนถึงเวลานั้นห้ามมีใครตายเป็นอันขาด ดูเหมือนว่าตอนนี้ออกจะแข็งแกร่งเป็นจำนวนมากครับเพียงแค่ออกตัวเดียวต้องใช้ Lizardman จัดการถึง 2-3 ตัวแม้แค่ป้องกันก็เหนื่อยล้าแล้วอย่างนั้นเลยตอนนี้พี่แกไม่รู้แกก็กลับมาถึงฐานแล้วนะครับแล้วแน่นอนครับพี่แกก็จัดการก่อกบฏทันทีแถมยังบอกเอาไว้ด้วยว่าท่านพ่อนะคงจะชรามากแล้ววิธีการทำเยี่ยงนี้เนี่ยไม่สมกับเป็น Lizardman ผู้สูงส่งแค่ตอนนี้นะครับแกไม่รู้พี่แกก็โดนความมั่นใจนั้นครอบงำจิตใจและมั่นตัวและทะนงตนมากเกินไปพี่แกก็ไม่ทำอะไรท่านพ่อนะครับพี่แกแค่จับขังรอให้ตนเอาชนะ Orc Lord ได้แล้วค่อยปล่อยและยิ่งพี่แกได้ไม้เท้าของผู้นำมาเนี่ยพี่แกก็ยิ่งเหิมเกริมในพลังอำนาจซึ่งหารู้ไหมว่าการกระทำของพี่แกในครั้งนี้จะส่งผลให้เกิดผลเลวร้ายตามมาในอนาคต ในเวลาต่อมาครับกาบิรุก็ได้สั่งให้กองทหารออกไปจัดการกับพวก Orc Lord เหมือนทุกอย่างน่าจะได้ผลแต่มีสิ่งหนึ่งที่ผิดพลาดนั่นคือกาบิรุนั้นไม่ได้ตระหนักถึงความน่ากลัวของ Orc Lord และผลลัพธ์นั้นก็หันกลับมาแว้งกัดกาบิรุว้าคลิปนี้จบลงซะแล้วแต่ไม่ต้องเสียใจไปกดไลค์กดดาวกดติดตามเอาไว้เมื่อตอนใหม่มามันจะแจ้งเตือนคุณปุ๊บเลยเอ๊ะหรือว่าผมจะ spoil จบไปแล้ววะก็สามารถเข้ามาดูตอนอื่นๆได้ที่ช่อง Kledr นะจ๊ะมีสปอยอนิเมะมากมายหลายเรื่องแต่ละเรื่องสนุกทั้งนั้นเลยขายของประมาณนี้หน่อยกันละกันแล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้บ๊ายบายจ้า
คิดถึงแต่เธอแทบทนไม่ไหว
หยิบกระเป๋าแล้ววิ่งออกไปในวันที่ฝนเริ่มตกพลำพลำมีแค่เธอกับฉันเท่านั้นที่อยากให้วันนี้กลายเป็นวันจันทร์